คืบหน้าต่อเนื่อง กับโครงการก่อสร้างรถไฟไฮสปีดเชื่อมสามสนามบิน บอร์ดรฟท.ไฟเขียวแก้สัญญา เร่งชงครม.เริ่มสร้างมิถุนายนนี้ ซี พี วางหลักประกันเพิ่ม หนึ่งจุดห้า แสนล้าน อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการก่อสร้าง รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน หรือไฮสปีดเชื่อมสามสนามบินนะครับ คืบหน้าถึงไหนแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง จะก่อสร้างได้เมื่อไหร่ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ บอร์ดรฟท.เคาะแก้สัญญารถไฟเชื่อมสามสนามบิน ซี พี วางแบงก์การันตีเพิ่ม หนึ่งจุดห้าสอง แสนล้านบาท รัฐควักจ่ายเร็วสร้าง ห้า ปีเสร็จ ไม่เสียเปรียบ แถมประหยัดดอกเบี้ย สองจุดสี่ หมื่นล้าน และโอนทรัพย์สินเป็นของรัฐทันที ไม่ซ้ำรอยโฮปเวย์ ขอขอบคุณข่าวสารจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ด้วยนะครับ นายอนันต์โพนิ่มแดง รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะกรรมการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดรฟท.วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ที่มีนายจิรุตวิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นประธาน มีมติเห็นชอบ ร่างสัญญาร่วมลงทุน โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา ฉบับแก้ไขตามหลักการของคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือบอร์ด อี อี ซี ที่ได้มีมติอนุมัติ เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองห้าหกแปด มอบหมายให้รฟท.ไปดำเนินการนะครับ โดยขั้นตอนหลังจากนี้ รฟท.จะเสนอต่อคณะกรรมการกำกับดูแล และนำเสนอร่างสัญญาแก้ไข เสนอต่อสำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณา หลังจากนั้น รฟท.จะเสนอร่างสัญญาแก้ไขที่ผ่านการตรวจพิจารณาแล้ว จากสำนักงานอัยการสูงสุดมายังสำนักงานนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เพื่อเสนอบอร์ด อี อี ซี และครม.พิจารณา โดยรฟท.และเอกชนคู่สัญญาจะลงนามร่างสัญญาฉบับแก้ไขที่ครม.เห็นชอบในเดือนมิถุนายน สองห้ ห้าหกแปด ซึ่งรฟท.จะสามารถออกหนังสือแจ้งให้เริ่มงานก่อสร้างโครงการได้ทันที ระยะเวลาก่อสร้าง ห้า ปี โดยจะเริ่มนับอายุสัญญาไม่เกิน สามสิบ วัน หลังลงนามแก้ไขสัญญาร่วมทุนฉบับใหม่นะครับ สำหรับหลักการแก้ไขสัญญามี ห้า ประเด็นประกอบไปด้วย หนึ่ง ปรับวิธีการชำระที่รัฐร่วมลงทุนในโครงการ พี ไอ ซี ทั้งโครงการ จากเดิมกำหนดชำระเงินเมื่อก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จ และเริ่มเปิดให้บริการเดินรถจำนวนไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท เป็นโดยรัฐต้องจ่ายเร็วขึ้นตามจ่ายเป็นงวดตามความต้องการของงานที่ก่อสร้าง รฟท.ตรวจรับ ซึ่งวงเงินรวม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบสองจุดห้าสี่ ล้านบาท ซึ่งทำให้รัฐประหยัดค่าดอกเบี้ยได้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านด้วยนะครับ สอง กำหนดการชำระค่าสิทธิให้ร่วมลงทุนในโครงการ Airport Rail Link โดยให้เอกชนแบ่งชำระค่าสิทธิจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านบาท เป็น เจ็ด งวด เป็นรายปีจำนวนเท่าๆกัน โดยต้องชำระงวดแรกณวันที่ลงนามแก้ไขสัญญานะครับ สาม กำหนดส่วนแบ่งผลประโยชน์ตอบแทนเพิ่มเติม หากในอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของโครงการลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และเป็นผลให้เอกชนได้ผลประโยชน์ตอบแทน ไอ อาร์ อาร์ เพิ่มขึ้นเกิน ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ รฟท.มีสิทธิเรียกให้เอกชนชำระส่วนแบ่งผลประโยชน์เพิ่มได้ตามจำนวนที่ตกลงกันต่อไปนะครับ สี่ การยกเว้นเงื่อนไขการออกหนังสือแจ้งให้เริ่มงาน โดยเอกชนสละสิทธิ์เงื่อนไขการให้รับบัตรส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ ก่อน ห้า ปรับปรุงข้อสัญญาในส่วนของเหตุสุดวิสัยและเหตุผ่อนผันให้สอดคล้องกับสัญญาร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนในโครงการอื่นของสกพอ.ด้วยนะครับ ซี พี วางแบงก์การันตีเพิ่ม หนึ่งจุดห้า แสนล้าน แลกสร้างไปจ่ายไป นายอนันต์กล่าวว่า กรณีปรับเงื่อนไขรัฐจ่ายคืนค่าก่อสร้าง จากเดิมที่ต้องก่อสร้างเสร็จและเปิดเดินรถแล้ว เป็นสร้างไปจ่ายไปนั้น โครงการยังเป็นการร่วมลงทุนแบบ พี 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 Nescot ที่เอกชนยังคงรับความเสี่ยงทั้งด้านรายได้จำนวนผู้โดยสาร การพัฒนาเชิงพาณิชย์ตามหลักการเดิม ส่วนที่รัฐจ่ายคืนค่าก่อสร้างเร็วขึ้น จะเป็นไปตามผลการก่อสร้างที่เสร็จตามงวดงานจริง โดยเอกชนต้องโอนทรัพย์สินแต่ละงวดงานที่เสร็จเป็นของรัฐทันที โดยเอกชนยังคงดูแล ปรับปรุงรักษาและบริหารตามระยะเวลาสัญญา ห้าสิบ ปี การได้รับเงินเร็วขึ้นจะทำให้เอกชนมีความคล่องตัวในการจัดหาแหล่งเงินจากสถาบันการเงินด้วยนะครับ ทั้งนี้เมื่อรัฐจ่ายเงินที่รัฐร่วมลงทุนในโครงการเร็วขึ้น ทางเอกชนจะต้องวางหนังสือค้ำประกัน แบงก์การันตีเพิ่มเติม กำหนดให้เอกชนนำมาวางหลังจากลงนามแก้ไขสัญญาร่วมทุน สองร้อยเจ็ดสิบ วัน เพื่อให้มีเวลาดำเนินการเรื่องแหล่งเงิน ทั้งนี้การให้วางแบงก์การันตีเพิ่มเติม เพื่อเป็นหลักประกันว่ารัฐจะมีเงินทุนสำหรับดำเนินการก่อสร้างโครงการต่อได้ เมื่อเอกชนไม่สามารถดำเนินการต่อ และรัฐสามารถจัดหาผู้ดำเนินการรายใหม่ได้ โดยไม่มีประเด็นเรื่องทรัพย์สินเหมือนกรณีโครงการฮอปเวย์ เพราะมีการโอนเป็นของรัฐตามงวดงานที่แล้วเสร็จนะครับท่านผู้ชม สำหรับหนังสือค้ำประกันเพิ่มเติมมีจำนวน สี่ กลุ่ม ประกอบด้วย หนึ่ง หนังสือค้ำประกันค่างานก่อสร้างโยธา รวมดอกเบี้ยแล้ววงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบสองจุดห้าสี่ ล้านบาท ให้แบ่งเป็นแบงก์การันตี ห้า ฉบับ ฉบับละ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท โดยมีระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งรัฐจะทยอยคืนเป็นงวดเมื่อมีการก่อสร้างงานโยธาเสร็จตามงวดงานนะครับ สอง หนังสือค้ำประกันค่างานระบบ รวมดอกเบี้ยแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสามจุดสี่เก้า ล้านบาท โดยจะคืนแบงก์การันตีนี้พร้อมกับแบงก์การันตีงานโยธาฉบับที่ห้านะครับ สาม หนังสือค้ำประกันค่าสิทธิ์รถไฟฟ้า แอร์พอร์ตเรลลิงก์ ยังไม่รวมค่าดอกเบี้ยจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านบาท โดยหักค่าสิทธิ์งวดแรก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท และรับแบงก์การันตีคืนเท่ากับค่าสิทธิ์ที่จ่ายในงวดต่อๆไปจนครบทั้งหมด เจ็ด งวดนะครับ สี่ หนังสือค้ำประกันคุณภาพเดินรถ วงเงิน เจ็ดร้อยสี่สิบแปดจุดสองห้า ล้านบาท ระยะเวลา สิบ ปีนะครับ ส่วนเงื่อนไขหลักประกันสัญญาที่มีการวางในวันลงนามสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสอง มูลค่า สองพัน ล้านดำเนินการแล้ว และหลังจากออกหนังสือ เอ็น ที พี เริ่มงานก่อสร้าง เอกชนต้องวางหลักประกันสัญญาเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย ล้านบาท ทำให้มูลค่าหลักประกันสัญญารวมเป็น สี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ และหนังสือค้ำประกันผู้ถือหุ้นดำเนินการแล้วประกอบด้วย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์ฮอลดิ้ง บริษัทอิตาเลียนไทย บริษัทไชน่าเรียวเวย์ บริษัทชอการช่าง และบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพนะครับ เพื่อตกลงร่วมรับผิดชอบโครงการไปตลอดอายุสัญญา ห้าสิบ ปี มูลค่ารวม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท ยังเป็นไปตามเดิมนะครับท่านผู้ชม มิถุนายนออกหนังสือเริ่มงานก่อสร้าง ช่วงรันเวย์อู่ตะเภาทับซ้อนไทยจีน อย่างไรก็ตามจากการเจรจา หากสามารถลงนามแก้ไขสัญญาร่วมทุน และออกหนังสือ เอ็น ที พี ให้บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด หรือ ซี พี เริ่มงานก่อสร้างได้ภายในเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด รฟท.ได้แจ้งให้ ซี พี เร่งเข้าพื้นที่ก่อสร้าง สอง จุด ที่เป็นงานเร่งด่วนก่อนคือ บริเวณใต้รันเวย์ที่สองสนามบินอู่ตะเภา และบางซื่อถึงดอนเมือง บริเวณที่มีโครงสร้างร่วมกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน สัญญาที่ สี่ขีดหนึ่ง ซึ่งจะต้องเร่งการออกแบบเพื่อให้เริ่มงานก่อสร้างได้ภายในปีนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับ คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวกับการแก้ไขสัญญา มิถุนา สองห้าหกแปด นี้จะเริ่มการก่อสร้างได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชม ไฮสปีดเชื่อมสามสนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภานะครับ คลิปนี้ถ้าท่านชอบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ขอขอบคุณครับ